สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำขนม สมาชิกในกลุ่มของเรามี 1 เด็กชายธีรพัฒน์ ตรีหุง 2 นางสาวบัณฑิตา โควินทสุด 3 นางสาวศิรดา รักพงศ์ 4 นางสาว Siriyaphon แฟนไทยสงฆ์ เปลือกส้มที่คนทิ้งและมะละกอที่มีผลผลิตจำนวนมาก สามารถแปรรูปเป็นขนมได้ ช่วยลดปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น และมลพิษจากขยะอาหารที่เพิ่มขึ้น อย่างต่อมาการใช้วัตถุดิบที่มีอยู่แล้วในบ้าน ช่วยลดความจำเป็นในการซื้อของใหม่ ลดพลังงานที่ใช้ในการขนส่งอาหาร และช่วยลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์ไปในตัวด้วยนะคะ ดังนั้นขนมจากมะละกอและเปลือกส้ม จึงไม่ใช่แค่ขนมอร่อยธรรมดา แต่เป็นตัวอย่างของการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ช่วยลดขยะ ลดการใช้พลังงาน และเป็นส่วนเล็กๆ ที่ช่วยดูแลโลกใบนี้ของเราไปพร้อมกันค่ะ